สบายดียามค่ำพี่น้อง มามื้อนี้เห็นก้อนบล็อกก่อขึ้นได้พี่น้อง สบายดียามค่ำๆ พี่น้อง ยามแลงๆ เนาะ ของวันอังคาร ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง 5 โมงแลง ช่างยังบ่แล้วพี่น้อง เร่งอยากให้แล้ว อยากไปงานต่ออีกพี่น้อง มีงานรอถ่าอยู่ว่าซั่น จักมื้อที่เท่าใดล่ะ มื้อที่ 3 เนาะ พาตั้งแต่ย่อเสาพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมาขุดแล้วกะมื้อหนึ่งพี่น้องเนาะ มื้อหนึ่ง สองมื้อทั้งมื้อ สองมื้อทั้งมื้อตั้งเสา 5 มื้อแล้วพี่น้อง รวมกันเนาะ 5 วันแล้ว ได้เห็นรูปเห็นร่างนะพี่น้อง ก่อแอวขึ้นแล้วก็เทคานแอว แล้วก็เทคานกลาง แล้วก็จบพิธี ช่างก็ฮับเงินเมือเฮ็ดงานต่ออีกพี่น้อง เป็นช่างนี่ก็ดีพี่น้องเอ้ย มีงานยามแล้งก็เฮ็ดงานเบิดแล้งเบิดฝน พอยามแล้งฝนมาแล้วก็เฮ็ดนา <coughs> แต่ว่าพ่อดีแท็กเพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่ ได้แต่ก่อพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดเป็นอยู่ แต่ก็เฮ็ดกับช่างกับหมู่หั้นแหละ ถ้าเฮ็ดนะพี่น้อง แต่ถ้าสิเฮ็ดผู้เดียวก็ยากหั้นแหละ มันบ่แม่นของเล่นๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้ หินทรายสิพออยู่บ่พ่ออ้อย โตในกระสอบนี่ก็แม่นแล้ววะ พออยู่บ่เจ้าวะ <laughs> ว่าได้สิได้สั่งอีก
ยังเป็นปัญหาเด้อ หินเบิ่งไปก่อน
<laughs>
แต่ว่าทรายจังได๋ก็พอ มันยังในกระสอบนี่แม่นเบิด
เออ โอ้ หินนี่ หินนี่ย่านได้สั่งอีกโหลดหนึ่งอยู่
เพราะว่าหินน่ะเขาเจ้าเอามาให้ มันบ่ได้หลายคือทรายเฮาดอก
แม่น
เพราะว่ามันราคาถืกเด้ทราย
หินเพิ่นโหลดหนึ่ง 2,000 กว่าบาท
4-5 บาทนึงได้ปีหนึ่ง
2,300 โอ้ บ่แน่ใจ ย่านได้สั่ง สั่งก็บ่เป็นหยัง มันเหลือไว้ก็ของเฮายังสิเฮ็ดต่ออยู่เนาะ เฮ็ดกะจักยามใดพู้นแหละ ยังสิได้เทคาน เทคานแอวเพิ่น
เฮายังมาก็ยังหลายเติบอยู่ดอก
เออ เด้ฮูแอวเพิ่นพี่น้อง เทคานแอว แต่ว่าทางสูงก็สูงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮามักสูงว่าซั่นซะ เพราะว่าเฮือนที่เฮาอยู่ปัจจุบันอยู่บ้านน่ะมันต่ำพี่น้อง พื้นก็ต่ำ หลังก็ต่ำ โอ้ย ก็เลยแหมเอาสะใจเลยพี่น้อง เอาสูงทั้งหลังคาทั้งแอวโลด เฮ็ดคันไดขึ้นประมาณสองขั้นสามขั้นพู้นล่ะพี่น้อง แพนด้ามึงคือนอนเป็นตาตายแท้น่ะ บ่ ขี้ก็ไหลขึ้นหูดังเบิดแล้ว นอนหย่อนลงอันคลอง โอ้ย รออีแพนด้าตาย <laughs> หิวอยู่หิวนอนมาไสน่ะ แพนด้า โอ้ย เบิ่งหั่นก็ไล่ขบไก่ มึงนี่ สมควรมึงนี่ มึงดูน่ะพุงน่ะ คันแข้ว บ่ลูก บักหำก็เป็นตาซังเด้อ บักหำนี่ บักหำก็เป็นตาซังเด้อ ซังมันเด้ เบิ่งทางหลังน่ะคือว่าบักใหญ่เนาะพี่น้อง บ่ได้น้อย บักใหญ่ๆเลย แนมมาแต่บ้านเอิงเติงอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้แท็กหดสวน แต่ละมื้อก็ได้ ผักเฮาก็เริ่มงามแล้ว หอมป้ออันน่ะ อันนี้น่ะสิเป็นผักชี ต้นน่ะผักกาดกับผักชีพี่น้อง อันนั้นหอมบั่ว อันนั้นหอมป้อบ่ออกซ้ำพี่น้อง นั่นนี่ขุดไว้สิไว้บ่งผักเนาะพี่น้องเนาะ สิเอาผักนำแม่ใหญ่มีมาบ่ง มีผักคะน้า แล้วก็ผักกาดใหญ่ แล้วก็ผักอันตั้งสายเนาะ เฮาสิเอามาบ่งพี่น้อง มันมักน้ำเด้อ ผักอันคาวทอง ໂຕນັ້ນຜັກຫຍັງຊະ? ຮະ? ຜັກຫອມ. ຫອມຫຍັງ? ຮະ? ເອີ ພາພີ່ນ້ອງເຮົາຊິໄປເຮັດກິນກ່ອນ ຕົ້ມກົບປົ່ນພີ່ນ້ອງ ກົບທີ່ຊື້ໄວ້ຫັ້ນລະ. ໂອ້ຍ ລົມ ອັນນີ້ໃສ່ ໂອ້ຍ ບອກໃຫ້ຂຸດ ເອົາມາໜີບໄວ້ເລີຍຫວາ. ເຮັດກິນກ່ອນ ຄ່ຳແລ້ວ ຊິຕົ້ມກົບປົ່ນມື້ນີ້ ໂອ້ຍ ແຊບແນ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນຂ້າວກັບຕົ້ມກົບ. ເຮົາໄປຈູດຂະຫຍະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຂ້າງຄອງທາງພຸ້ນ ມັນປິວມາທາງເຮົາເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ ໄຟຄວັນຕຽດໆຢູ່ນະ ສອງກອງ ເຮົາໄປຈູດຜູ້ກອງໜຶ່ງ ຖົງຢາກ ຖົງຢອກ ຖົງຢາງ ນັກຮຽນກິນບໍ່ຖິ້ມໃສ່ຂະຫຍະ ຈະມາປິວໂຮມຢູ່ຫົວເຮົາ. ເຮົາບໍ່ມັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາວຫຸ່ງນະ ມຸນມັດເຫັນລະ ກໍເລີຍຈັດການເພິ່ນຊະ. ເພິ່ນເຮັດກິນກ່ອນບັດນີ້ ຫາອາບນ້ຳຕາເວັນເດີອີນີ້ເດີ ລອຍ ຢ່າໃຫ້ແມ່ເວົ້າຫຼາຍເທື່ອ. ກົບປົ່ນກ່ອນທ່ານຜູ້ຊົມ. ມື້ເຊົ້ານີ້ໃສ່ໝໍ້ນ້ອຍໂພດ ເລີຍໄປເອົາໝໍ້ໃຫຍ່ມາປ່ຽນ. ພີ່ນ້ອງ ກົບ 150 ບາດ ເບິ່ງຈັກໂຕ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 12 13 ໂຕ ກົບ 13 ຕົວ 150 ບາດ ໂລໜຶ່ງ. ກໍຈະໃສ່ນ້ຳປາແດກລົງໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍມະຂາມພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມກົບໃສ່ມະຂາມ ມື້ນີ້ແຊບໆ. ຕົ້ມເອົາສອງໂຕພີ່ນ້ອງ ຊິປົ່ນໃສ່ບັກພິກດິບເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ຜັກຕຽມຊິໃສ່ພີ່ນ້ອງ ຫອມປໍກັບອັນຜັກຊີໃບເລື່ອຍ ຜັກຫອມເປ. ຊ່າງກໍເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເທຄານໂຕນີ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍຈະເມືອ ມື້ອື່ນກະເທຄານໂຕກາງ ແລ້ວກະກໍ່ໄປນຳ ແກະແບບເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນແຫ້ງແລ້ວກະແກະແບບ ແລ້ວກະກໍ່ຂຶ້ນສອງກ້ອນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະເທຄານຮອບເນາະ ເທຄານຮອບ ຮອບເບິດເລີຍ ແລ້ວກະເສັດພິທີ ກໍ່ຂຶ້ນສອງກ້ອນ ເທຄານຮອບ ເທຄານລຸ່ມ ກໍ່ຂຶ້ນສອງກ້ອນ ເທຄານຮອບ ແລ້ວກະແລ້ວພິທີ ແລ້ວກະຮັບເງິນໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈເດີ ຂອບຄຸນທຸກຄອມເມັນ ຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກຄົນທີ່ຄອຍຊັບພອດຕະຫຼອດມາ ທີ່ຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈ. ຂອບໃຈຍາດຕິພີ່ນ້ອງສູ່ຄົນເດີ ທີ່ບໍ່ຖິ້ມບໍ່ປະ.
บ่หันไปหาดอก อย่ามาตาเหลือดใส่ เฮ้ย ตัวนี้เขาเจ้าคือบ่ได้อันนั้นเฮ้ย หรือมันดินสูงบ่ นี่นะ เขาเจ้าบ่ได้ใส่บล็อกนอนน่ะ
บ่ ตัวนี้มันก่อบ่ถืก
อิหยังก่อบ่ถืก
มันก่อแต่บิด มันบ่ทันจัก
อ๋อ
บ่ทันจักว่ามันสิได้ส่ำนั้น มันได้ส่ำนั้นเลยข่อยบ่ มันบ่ถึงเลย เขาว่าสิเทคานเอา ข่อยบ่ให้เท
เออ มันก็ต้องใส่นอนบล็อกนอนแบบนั้นแหละ มันจั่งคัก
ถ้าคันแม่นแป้นแผ่นใหญ่นะ เทคานก็คัก
บล็อกนอนบ่คักบ่
เอ้า เทคานมันหลายๆ แล้วมันแผ่น คานใหญ่มันก็ดีแล้ว
หินน่ะ ช่างว่าสิได้สั่งอีกรถหนึ่ง มันบ่พอดอกนั่นน่ะ ปาทิ้ง รถหนึ่ง 2,300 จ่ายหนี้ยายเขียว บ่แม่นพอหมื่นบ่พี่น้อง ประมาณเกือบหมื่นน้อยๆ นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เฮาเบิ่งราคานะ เท่าใดก็ลืมซะ 7-8 พันแหละเนาะ ไปจ่ายอีกรอบหลังเกือบ 2,000 1,750 เนาะพี่น้อง หมื่นแล้วแหละ หมื่นเหยียบ หันยายเขียวน่ะหมื่นกว่า อะล่ะ พอดีแท็กไปเอาปูนอีกห้าสอบพี่น้อง ปูนเขียวยังบ่ทันจ่ายเนาะ ยังบ่ทันไปจ่าย เบิดเงินแล้วก็อย่าพี่น้อง หาเงินไปอีกเนาะ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดจนคอจนขอด
เงินก็อย่า เงินเฮาก็แฮ่
เงินก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย
ค่อยเฮ็ด
ค่อยเฮ็ดไป บ่แม่นว่าอ้าย กูจะเป็นหนี้เป็นสินยืมเซ็นมา โอ้ย บ่ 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 พี่น้อง บ่ เฮาหลาบแล้ว การเป็นหนี้เนี่ยมันบ่ได้มีความสุขพี่น้องเอ้ย หากะวิดหนี้ จะเอาหนี้มาใส่หัว บ่ บ่ พี่น้อง ค่อยเฮ็ดไป กะกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ FC สุผู้สุคน ญาติพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง ก็คือกำลังใจสู้ต่อไป กำลังใจจากลูกจากผัวแหละพี่น้องเอ้ย แพนด้า พุงหั้นนะ ช่างมันเด้ ใส่อีเงินหรือบักม่อนนั่นนี่ เบิ่งหางเหล่าหางนะ แม่ก็บ่จักคือกันได้ คันบ่เบิ่งหาง <laughs> อีบักม่อน <laughs> บักม่อนนะหางสั้นอยู่แต่มันขอดนี่พี่น้อง <laughs> ตัวนั้นเด้ อีทอง ช่างชูเด้ <laughs> มันย้านเฮาเลยพี่น้อง เฮาหึน คันแขว
สบายดีพี่น้อง อีกรอบ มาแต่ผูกงัว
ปูนยังจะสอบอะนะ ฮะ ปูนก่อห้าสอบสิพอบ่ สิได้สั่งมาอีกเด้อหาเนาะ ปูนแดงนะ ปูนแดงสิได้เอามาอีก เพราะว่ายังสิได้เทคานอยู่
ปูนก่อนะ อาจสิพอ
ปูนก่อจะเอามาห้าสอบบ่เช้านี่นะ
เออ เพราะเขาบ่ได้ก่อกลาง
<coughs> ตัวกลางบ่ได้ก่อบ่ เทคานไว้ซื่อๆ อ้าว จังซั่นติเฮ้ย คือบ่ก่อซะ
เขาบ่ฮับก่อ บ่ได้ยินบ่เขาฮับงาน
ຮັບແຕ່ເທຄານຊື່
ເທຄານແລ້ວເຂົາກໍປາແລ້ວເນາະ.
ໂອ້
ເຂົາຈະກໍ່ເຂົາກໍກໍ່ເອົາเอง
ເຈົ້າກໍ່ເປັນບໍ່?
ເຂົາກໍເປັນ ບໍ່ເປັນກໍກໍ່ໄປແລ້ວກັບລູກຊາຍ.
ກໍ່ແລ້ວເນາະ ໃຫ້ມັນແໜ້ນເຮີ້ຍ.
ແລ້ວກໍຄານໄປ ແລ້ວກໍໃຫ້ເຂົາເທໃຫ້ ເຂົາບໍ່ເທແລ້ວກໍຢ່າ ເຮົາເທເອົາ.
ຫັ້ນແຫຼະ ຈ້າງກໍຕົ້ນລະ 1,200 ພີ່ນ້ອງເນາະ 15 ຕົ້ນກໍ 18,000.
ທຳມະດາມັນກໍໄປເບິດ ຄັນບໍ່ຕິດໃຫ້ເຮົານີ້ ຕົວນີ້ກໍມາຕິດໃສ່ຄານນີ້ໄປ ເຮົາກໍບໍ່ຮັບຕິດນີ້ ເຫັນແຕ່ເຂົາມາຮັບງານກໍຄັນຕິດມັນກໍເທິງໄປແລ້ວ ເຂົາກໍເວົ້າ ກໍໄດ້ລາຍໃໝ່ ລາຄາໃໝ່ ເຂົາຈະວ່າ.
ເຂົາຢາກໄດ້ຕົ້ນ 1,300 ພີ່ນ້ອງກໍເລີຍຕໍ່ເອົາຕົ້ນ 1,200 ຄັນ 1,300 ຈະວ່າເຂົາເຮັດນະເຮີ້ຍ.
ຄັນໄດ້ຮັບແລ້ວ ຄັນເຂົານະ ຄັນໄດ້ຮັບແລ້ວເຂົາເຮັດໃຫ້ໝົດ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ມັນເປັນໜ້າທີ່ງານຂອງເຂົາເນາະ.
ເກັບພາບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ຈ້ະທ່ານຜູ້ຊົມ.
ເອີ ທາງນັ້ນນະໃຫ້ລົດ ເອົາລົດເຂົ້າວ່າຊັ້ນ ຂ້ອຍເລີຍວ່າຄັນຈົ່ງໄວ້ແລ້ວ ບໍ່ແລ້ວແລ້ວມາຕິດໃຫ້ ບໍ່ແລ້ວເພິ່ນວ່າ
<laughs>
ມັນຊິມາຕິດບໍ່ ເພາະວ່າເວລາເຮົາເອົາລົດເຂົ້າກໍງ່າຍ ແມ່ນຂອງເຂົາຢູ່. ເຮົາແກ່ດິນນະ
ກໍແມ່ນຂອງເຂົາຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ເຮືອນເກົ່າລາວທາງໜ້າຍັງບໍ່ໄດ້ເທ.
ຫຼືວ່າໂຈ່ງບໍ່ນີ້ ໃຫ້ເຂົາມາຕິດຕົວກາງໃຫ້ເນາະ.
ໂຈ່ງຂອງເກົ່າແລ້ວເທຄານພໍແຮງ.
ຄານກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໂຈ່ງແນວໃດມັນຄາຖຽງຢູ່ຊິເຂົ້າແນວໃດ ເຈົ້າກໍສ້າງວ່າຫາລະກໍ່ຫັ້ນ ໂອ້ຍ ລົດຍັງຊິມາທໍ່.
ລົດໄຖເຂົ້າມາໜຶ່ງແລ້ວ.
ຄົນເອົາແຫຼະ.
ຄົນຍາກ.
ຍາກກໍເຮັດເອົາແລ້ວຢາກໄດ້ເນາະ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ກຳລັງໂສເຫຼກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສ່ຳນີ້ນະເບິດໄປຫຼາຍໝື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ 5-6 ໝື່ນບາດ ໄດ້ສ່ຳນີ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປ ໄປບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝົດງົບ.
ເຮັດວ່ານີ້ແຫຼະ ຄັນໝູ່ວ່າບໍ່ມີເງິນກໍບໍ່ມີເງິນອີ່ຫຼີແຫຼະ.
ແຕ່ FC ເພິ່ນກໍວ່າ FC ເພິ່ນເວົ້າມາວ່າ ໂອ້ຍ ເກັ່ງເດີ ປີດຽວຜ່ອນລົດກໍແລ້ວ ແຖມມາເຮັດເຮືອນອີກວ່າຊັ້ນ. ປ້າ ແລ້ວກໍຫູລູບໄດ໋ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ທັງຂາຍເຂົ້າແດ່ ຂາຍງົວນຳໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງບໍ່ຮູ້ນຳ ເພາະວ່າເຮົາຂາຍງົວນະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບ ເຮົາຂາຍງົວນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາຍງົວແດ່ ຂາຍເຂົ້ານຳໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍທາງ ຮິໂຮມໃສ່ ຢາກໄດ້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດແນວໃດຊະ ຄັນເຮືອນຢູ່ບ້ານກໍປວກກິນແຫຼະ.
ເຮົາໃຝ່ຝັນແຕ່ເຫິງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແລ້ວຊິເວົ້າສູ່ຟັງຊະ ເຮົາຊື້ໄມ້ໄວ້ຕັ້ງແຕ່ມາຢູ່ນຳແມ່ດີແທັກ 2-3 ປີ ຊິມາເຮັດຢູ່ນານະ ซื้อไว้แล้วพัด อยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ คันสิมาอยู่นาพัด พ่อเฒ่าแม่เฒ่าสินอนบ้านสองคน เพราะว่าเฮาอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าได้ลูกสาวหล้า และไม้แล้วบ่ได้เฮ็ด บัดนี้ ไม้แล้วไปเฮ็ดฮ้านค้า เฮาก็เฮ็ดสร้างฮ้านค้า บัดปีต่อมาก็ว่าสิเฮ็ดอีกเนาะ ขึ้นมาแต่ทำงานกรุงเทพฯ ได้เงินก็ว่าบ่ได้ก็ได้ 200,000 พี่น้อง เงินแสนปลาย เงินแม่ใหญ่พ่อใหญ่อยู่บ้านนำ โฮมกันแล้วก็ซื้อรถฮุนไดเนาะ พอได้ซื้อของมาใส่ฮ้านพี่น้อง
ซื้อฮุนได 205,000 พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาขายแล้วฮุนได
ที่จริงนะอยากได้เฮือนนะ ใฝ่ฝันตั้งแต่ลูกยังน้อยพุ้น ไปทำงาน
เอามาลงทุนขายของเนาะพี่น้อง ลงทุนเฮ็ดฮ้าน
บ่แม่นบ่อยากได้เนาะพี่น้อง
ซื้อรถฮุนได ลงทุนเฮ็ดฮ้านก็เบิดหลายเติบ มาเฮ็ดเฮือนครัวที่เฮาติดกระเบื้องนะกะ เบิดแสนปลาย 200,000 พี่น้องเอ้ย
เห็นหมู่ได้เฮือนงามๆนะ เฮาก็คิดอยู่ในใจ แต่ว่า
ได้แต่คิด
ค่อยไป
<coughs> เฮาก็บ่คิดว่ามันสิมาอยู่จุดนี้พี่น้องเอ้ย ชีวิตเฮาก็เนาะ ก็บ่คิดว่าเฒ่าแม่เพิ่นสิจากเฮาไปไวปานนั้น คันแม่นว่าเฒ่าแม่เพิ่นยังอยู่ดีมีแฮง เฮาก็สิมาเฮ็ดไว้คือเก่าพี่น้อง เพราะว่าความฝันหั้นนะ สิมาเฮ็ดคือเก่าหั้นแหละ บ่แม่นว่าพ่อแม่ยังแหละ ถ้าแม่นพ่อแม่ยังสิบ่ได้มาเฮ็ดได้เนาะ เฮ็ดคือเก่า เพราะว่าฝันไว้ตั้งแต่สิได้ผู้เว้ากับอีพ่ออีแม่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาก็อยู่ได้นำความฝันความหวังหั้นแหละ
ใครยืนยันตัวตน
เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ คำติชมเด้อ สบายดี